สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKER INSPIRE วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมสุดยอดผลงานที่หาชมได้ยากมากๆนั่นคือ Limited Anniversary Arisaka and Murata Reproduction ปืนโบราณระดับตำนานจากญี่ปุ่นที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อฉลองครบรอบและให้เกียรติแก่ต้นแบบทางประวัติศาสตร์ บอกเลยว่างานนี้ทั้งนักสะสมและสายประวัติศาสตร์ต้องตาค้างแน่นอนครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนตัวปืนทั้งรุ่น Arisaka และ Murata Reproduction ถูกผลิตอย่างประณีตในระดับงานศิลป์ ใช้วัสดุโลหะคุณภาพสูงขัดเงาอย่างพิถีพิถัน ผิวด้านนอกสะท้อนแสงสวยงามตัวสลักและรายละเอียดต่างๆ ถูกแกะสลักด้วยเทคโนโลยี CNC ที่ละเอียดราวกับของแท้ในยุคสงคราม รูปทรงของปืนยังคงเอกลักษณ์แบบญี่ปุ่นโบราณ ทั้งพานท้ายไม้แท้ที่ขัดมันให้ดูคลาสสิกและให้สัมผัสที่มั่นคงเมื่อถือใช้งาน ภายในก็ไม่แพ้กันกลไกการยิงถูกออกแบบใหม่ให้มีความเที่ยงตรงสูงขึ้น ระบบโครงเหล็กภายในผ่านการรอบชุบแข็งเพื่อเพิ่มความทนทาน มีการปรับสมดุลน้ำหนักให้เหมาะกับการยิงจริง แม้จะเป็นรุ่นจำลองแต่ทุกชิ้นส่วนสามารถขยับได้เหมือนของจริง มีการจำลองระบบลูกเลื่อนการบรรจุกระสุนและการดีดปลอกออกได้อย่างสมจริงสุดๆ ในด้านประสิทธิภาพแม้รุ่นนี้จะผลิตเพื่อสะสมแต่ในรุ่นจำกัดบางล็อตมีการปรับให้สามารถยิงได้จริงในสนามทดลอง ด้วยแรงดันที่แม่นยำและกลไกการเหนี่ยวไกที่นุ่มนวล การยิงให้ความรู้สึกหนักแน่นแต่มั่นคงตามแบบฉบับปืนโบราณญี่ปุ่น เสียงและแรงถีบให้ feeling ย้อนยุคที่สายวินเทจต้องหลงรักแน่นอนครับ และในส่วนขององค์การเก็บสะสมรุ่น Limited และ Anniversary นี้ผลิตออกมาเพียงจำนวนจำกัดเท่านั้น แต่ละกระบอกมีหมายเลขกำกับเฉพาะ มีใบรับรองแท้จากโรงงานพร้อมกล่องไม้ดีไซน์พิเศษและตราสัญลักษณ์ครบรอบที่สวยหรูมากๆถือเป็นของสะสมที่มูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆในตลาดนักสะสมทั่วโลก สรุปเลยครับสำหรับใครที่หลงใหลในเสน่ห์ของปืนโบราณญี่ปุ่น Arisaka และ Murata reproduction รุ่นฉลองครบรอบนี้คือสุดยอดผลงานที่ผสานความงามทางประวัติศาสตร์กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ถ้าคุณได้เห็นหรือได้ถือจริงๆสักครั้งบอกเลยว่าคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงมีค่ามากกว่าปืนทั่วไปแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKER INSPIRE ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ